สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกฟีเจอร์เล็กๆของเจ้าตัว S ยี่สิบสี่ เอฟ อี กันครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้เจอมันแล้วก็ทำให้ชีวิตผมมันง่ายขึ้นเยอะมากครับ ตั้งแต่ผมได้ใช้มันทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่น ไม่ว่าจะเป็น Galaxy Tab หรือว่า พี ซี เราก็สามารถทำงานแบบไร้รอยต่อได้เลยครับ แต่ในบางส่วนก็มีฟีเจอร์ลับที่ยังซ่อนอยู่ในเจ้าตัว S ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะครับ วันนี้ผมเลยจะรวบรวมทุกอย่างมาอยู่ในคลิปเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์เล็กๆ ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ฟีเจอร์ที่ไม่ได้อยู่ในโฆษณาหรือว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงในรีวิวมากนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่รู้แล้วนะครับ แต่พอเราได้ใช้จริงเนี่ยมันดันกลายเป็นของจำเป็นที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะมากครับทุกคน บางฟีเจอร์นี้ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจมันเลยด้วยซ้ำนะครับ เห็นผ่านๆแล้วก็คิดว่ามันคงไม่ได้ใช้หรอก แต่พอวันหนึ่งบังเอิญเราได้ลองกลับไปแล้วเออมันก็ได้ช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะขึ้นนะครับ มันช่วยทำอะไรให้เราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็บางทีมันก็ทำให้ชีวิตประจำวันเรามันสะดวกกว่าเดิมอย่างที่เคยเป็นอยู่ครับ วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปดูฟีเจอร์เล็กๆของเจ้าตัว S ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะครับที่ผมใช้จริงมาตลอดเลย แปด เดือน และผมก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้ว และนี่คือสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็คือ Galaxy AI ครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้มันตลอดเวลานะครับ แต่บางสถานการณ์เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสรุปบทความวงแล้วค้นหา ทุกคนน่าจะได้ใช้มันเยอะแน่ๆทุกวันเลย เชื่อแบบนั้น มาฟีเจอร์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับมันเลย เพราะว่ามันซ่อนอยู่นะครับ ทุกคนกดไปตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ มันจะเป็นไม้บรรทัดให้เราได้ครับทุกคนเราสามารถใช้มือถือเราเนี่ยเป็นไม้บรรทัด เวลาเราวัดหรือว่าขีดนะเราสามารถใช้ได้เลยนะทุกคน ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะไม่ค่อยรู้กันแน่ๆ เพราะว่ามันซ่อนอยู่นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็มีอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายหรือว่าการวัดพื้นผิวอะไรของเขาก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าไม้บรรทัดอะทุกคนน่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับ แล้วก็จะมีเข็มทิศด้วยครับ ก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เราแวะมาตรงจอภาพนิดนึงนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับที่เป็นโหมดหน้าจอครับ มันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ถ้าหากใครอยากจะได้โทนภาพที่มันเป็นธรรมชาติครับ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราอยากได้แบบ อยากเห็นสีมันจริงๆอ่ะเราก็เลือกโหมดธรรมชาตินะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะช่วยได้เยอะนะครับ เวลาเราส่งไปเครื่องอื่นนะครับ สิ่งที่ตาเราเห็นอ่ะมันจะได้ตรงกับในรูปครับ แต่ผมอาจจะชอบเปิดโหมดสดใสเวลาผมจะดูหนังหรือว่าดูคลิปบน YouTube ครับ เพราะว่าสีมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับอรรถรสมากขึ้นครับ และถ้าใครที่แบบทำงานต้องเห็นสีแม่นๆ หรือว่าแต่งรูปให้ตรงโทนนะครับ ผมก็อยากแนะนำว่าให้เป็นโหมดธรรมชาติน่าจะดีกว่านะครับ และถ้าอยากจะปรับละเอียดก็สามารถกดการตั้งค่าขั้นสูงเพื่อปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ หรือจะปรับ อาร์ จี บี เองได้เลยนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าสีของ Samsung มันดีมากครับ สดใสจริงๆ มาฟีเจอร์ถัดไปนะครับ ก็คือถ้าหากเราเนี่ยฟังเพลงผ่าน Apple Music อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราเนี่ยสามารถเปิด Dolby Atmos บน Samsung ได้นะครับ ปกติเนี่ยคนจะเข้าใจว่า Dolby Atmos นะครับ มันมีแต่ในเครื่องเล่นบางรุ่นหรือว่าบางแอปเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ Samsung เนี่ยเขารองรับมาให้เลยนะครับในระบบของเขา แล้วมีคำถามว่ามันดียังไง มันแตกต่างยังไงนะครับ ต้องบอกว่าใน Spotify ไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ แต่ใน Apple Music มีใน Android ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมงงมากแต่ดีแล้วครับ และเราเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยฟังใน Apple Music ครับ เพราะว่าเสียงของ Dolby Atmos ที่มันรองรับอะครับ มันดีมากๆครับ ทุกคนยิ่งใช้หูฟังที่ดีๆสักตัวหนึ่งบอกเลยว่าโคตรดีครับ แล้วก็บางรุ่นที่เป็นแบรนด์จีนเนี่ยเขาก็ยังไม่รองรับนะครับ แต่ Samsung เป็นแบรนด์หนึ่งที่เขารองรับ แล้วก็เราสามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบของ Apple Music เลยครับ ที่เจ๋งคือเราสามารถเข้าไปปรับ อี คิว เองได้ด้วยนะครับ เราสามารถเลือกปรับย่านเสียงตามที่ชอบ หรือจะกดปรับเองเพื่อเพิ่มเบสลดแหลมหรือว่าปรับโทนกลางให้เข้ากับเราได้ และถ้าหากถ้าใครใช้ Galaxy Buds หรือว่าหูฟังที่รองรับ Dolby Atmos อยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าเสียงอ่ะมันจะเข้ากับฮาร์ดแวร์มากขึ้นครับ และสำหรับใครอ่ะครับที่แชร์เพลงไปบน Galaxy Tab หรือว่าเชื่อมกับ พี ซี ผ่าน Windows Store ใช่ไหมครับ แอปเนี่ยเสียงก็จะยังคงโทนแบบเดียวกันเลยนะครับอันนี้มันดีมากๆครับ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับก็จะเหมือนเป็น trick เล็กๆมากกว่าครับที่ผมเพิ่งไปเจอมาหลังจากที่เราได้อัพ One ui เจ็ด นะครับ มันเกี่ยวกับตำแหน่งของ Navbar ครับ Navbar เนี่ยมันจะไปอยู่ด้านล่างสุดได้เนี่ยเราก็ต้องไปปิดการสแกนลายนิ้วมือก่อนครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยใน เอส ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ แต่รุ่นของ S24fe เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนครับ เราเลยต้องไปปิดก่อนครับ มันก็จะไปอยู่ด้านล่างครับ อันนี้แบบมันเหมือนเป็น trick เล็กๆมากกว่านะครับ เพื่อแบบอยากได้ความสวยงามนะครับ เพราะว่าถ้ามันไว้ล่างสุดอ่ะมันจะดูดีกว่านะครับ แต่แลกมากับที่เราเนี่ยไม่สามารถใช้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ อันนี้อาจจะคิดหนักนิดนึง มาฟีเจอร์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการแคปหน้าจอครับ เราเนี่ยสามารถใช้ฝ่ามือของเราอะครับ ปัดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการแคปหน้าจอได้ทันทีเลยครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดปุ่มอะไรเลยครับ มันเหมาะมากๆเลยกับคนที่แบบต้องการอะไรเร่งรีบนะครับ แล้วผมก็มักจะใช้บ่อยมากๆครับ และอันนี้ดีจริงๆครับ ไม่ใช่ทุกแอปนะครับของ Samsung เนี่ยจะอัปเดตผ่าน Google Play Store นะครับ เพราะว่าบน S ยี่สิบสี่ เอฟ อี เนี่ยจะมีหลายแอปมากเลยนะครับที่เป็นแอปเฉพาะของ Samsung เองครับ และเราเนี่ยจะต้องมากดอัปเดตใน App Store ด้วยนะครับ อันนี้อย่าลืมเลยนะครับ และแอปนี้ทุกคนน่าจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันแน่เลยใช่ไหมครับ มันคือแอปของ Samsung ครับที่อยู่ใน App Store นะครับ เราเนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ ปรับแต่งภาพให้สวยขึ้นได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการลบเงาปรับแสงแก้ภาพเบลอหรือว่าพวกรายละเอียดต่างๆที่เราต้องการปรับอะครับ มันจะทำให้เราใช้แบบ one tap ได้เลยครับ คือกดครั้งเดียวก็ได้ภาพที่ต้องการเลยครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดในแกลเลอรี่ครับ มันเป็นแบบแอปที่ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้สะดวกดีนะครับ โดยเราไม่ต้องกดหลายรอบอะครับ อีกอย่างที่ผมชอบมากเลยครับก็คือตอนที่ผมใช้ S ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะครับคู่กับคอม Windows อะครับ คือมันมีแอปของ Samsung ให้โหลดตรงจาก Microsoft Store ด้วยนะครับ ที่ดีกว่านั้นคือเราสามารถอัปเดตแอปโดยตรงจาก Microsoft Store ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อลิงก์ดาวน์โหลดให้ยุ่งยากครับ และเราเนี่ยเรายังต้องใช้แอปทำงานร่วมกับฟีเจอร์ใน S ยี่สิบสี่ เอฟ อี โดยตรงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หูฟังหรือว่าการใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มันจำเป็นจะต้องใช้แอปของ Samsung อะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เขาทำมาดีมากๆครับ แล้วมันเป็นการเปิดกว้างแล้วก็ยืดหยุ่นจริงๆครับ เวลาเราใช้คอม Windows แล้วก็ใช้มือถือร่วมกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับในการใช้ Samsung นะครับ แอปทั้งหมดที่ผมใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Note เนี่ยเราสามารถเชื่อมอีเมลที่เราใช้ในมือถือได้เลยนะครับ มันก็จะเชื่อมทั้งหมดลงไปใน Windows เลยครับ อันนี้มันดีมากๆ เหมือนเราใช้แบบ เป็นเอ่อ Galaxy Book ของ Samsung นะครับที่ไม่มีขายในไทยใช่ไหมครับ แต่เราก็สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ แล้วก็มี Samsung Gallery ด้วยครับ Samsung Gallery เนี่ยเราสามารถเชื่อมด้วยกันได้ครับ เราก็จะสามารถเห็นรูปภาพจากมือถือใน Galaxy Tab ของเราได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมกับวัยทำงานมากๆครับ เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยจะต้องมีคอม Windows แน่นอนเลยใช่ไหมครับ งั้นถ้าใครใช้ Samsung อยู่แล้วเนี่ยและมีคอม Windows เนี่ยอย่าลืมลองเปิด Microsoft Store แล้วพิมพ์คำว่า Samsung ดูนะครับ เราอาจจะเจอเครื่องมือที่ทำให้มือถือกับคอมของเราเนี่ยเชื่อมกันได้ลื่นไหลแบบที่ไม่เคยลองมาก่อนแน่นอนครับ มันเลยเป็นข้อดีของ Samsung มากๆครับ เพราะว่า Samsung เนี่ยเขาพยายามที่ทำให้เราเนี่ยได้ใช้งาน Ecosystem ของเขาได้ทั่วถึงครับ แล้วแอปต่างๆใน Samsung มันอยู่ใน Microsoft Store หมดเลยครับ เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ แต่บางอันก็ไม่มีนะครับ อีกอย่างที่ผมใช้บ่อยมากเลยเวลาอยู่ใน Ecosystem ของ Samsung นะครับ ก็คือ Quick Share ครับ มันทำให้การส่งไฟล์ของผมเนี่ยระหว่างมือถือ Samsung แล้วก็แท็บอะมันเร็วแล้วก็ง่ายมากๆครับ เพราะว่าหลักการก็คือเราก็แค่เปิด Quick Share ทั้งสองเครื่อง จากนั้นก็เลือกไฟล์รูปวิดีโอหรือเอกสารนั้นอะกดแชร์ไปยัง Galaxy Tab ได้เลยนะครับ มีอีกฟีเจอร์หนึ่งครับที่โคตรสะดวกเลยสำหรับคนที่ใช้ S ยี่สิบสี่ เอฟ อี คู่กับ Galaxy Tab ใช่ไหมครับ เราเนี่ยสามารถใช้ฟีเจอร์ Auto Hotspot ได้ครับ โดยที่เราต้องเปิดฟีเจอร์นี้ไว้ใน S ยี่สิบสี่ เอฟ อี แล้วก็ล็อกอินบัญชีเดียวกันนะครับกับแท็บนะครับ เราก็สามารถปล่อย Hotspot ได้เลยครับ ส่วนของฟีเจอร์นี้นะครับก็จะเป็นการสลับหูฟังอัตโนมัติครับ เราเนี่ยจะใช้หูฟังใช่ไหมครับ เวลาเราใช้ทั้งมือถือแล้วก็แท็บใช่ไหมครับ แล้วเราเนี่ยไม่ต้องมากดเปิดทีละอันนะครับ มันก็จะสลับให้เราอัตโนมัติเลยครับ มันจะคล้ายๆของทาง Ecosystem ของ Apple ใช่ไหมครับ ที่มันจะแบบสลับให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเราเนี่ยสามารถรับสายแล้วก็โทรออกจาก Galaxy Tab ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาหยิบมือถือขึ้นมานะครับ หลักการก็คือเราแบบจะต้องล็อกอินบัญชีเดียวกันก่อนนะครับ เราจะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ มันสะดวกมากๆสำหรับคนที่ไม่ต้องจับมือถือครับ พอมีสายเรียกเข้ามาที่มือถือมันก็จะเด้งขึ้นใน Galaxy Tab ได้เลยครับ โดยที่เราจะต้องมาตั้งค่าเปิดก่อนนะครับ ให้มีการอนุญาตในการโทรแล้วก็อนุญาตการส่งข้อความด้วยนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นี้นะครับจะเหมาะกับวัยทำงานหรือว่าที่เป็นนักศึกษาวัยเรียนอยู่นะครับ ก็จะมีการเชื่อมแอปของทั้งแท็บแล้วก็มือถือเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่เราจะต้องใช้มือถือซัมซุงนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้มันคู่กันได้เลยครับ เหมือนเราโน้ตในมือถือใช่ไหมครับ มันก็จะไปขึ้นในแท็บอัตโนมัติเลยครับ มันจะเป็นการลิงก์อย่างไร้รอยต่อเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มันดีมากๆนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นี้นะครับ เราสามารถใช้มือถือเราเป็นกล้องที่สองของ Galaxy Tab ได้นะครับ เผื่อใครไม่ชอบกล้องของแท็บนะครับ เราก็สามารถใช้มือถือได้เลยครับ ฟังก์ชันนี้เราก็ต้องมีเมาส์ก่อนนะครับ เป็นเมาส์บลูทูธรุ่นไหนก็ได้ครับ แล้วเราก็กดเชื่อมได้เลยครับ มันเป็นการที่แบบเราใช้จอมือถือเราเป็นจอที่สองอะครับ มันสามารถใช้เมาส์เนี่ยลากไฟล์ไปอีกเครื่องหนึ่งได้เลยนะครับ และในวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพื่อทุกอย่างนี้ที่ผมสอนไปอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ